วันนี้นะเก๋มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับผลไม้นะคะ บางคนยังไม่ทราบนะคะว่าผลไม้บางประเภทที่เราทานเนี่ยก็มีโปรตีนเหมือนกันนะคะ ผลไม้อะไรมีโปรตีนประมาณเท่าไหร่นะคะ เริ่มจากผลไม้อย่างแรกเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่เก๋ชอบมากๆเลยนะคะ น้ำตาลต่ำด้วย นั่นก็คือฝรั่งนั่นเองนะคะ รู้ไหมว่าฝรั่งนะคะลูกหนึ่งประมาณถ้าเกิดสมมุติเรากินประมาณในปริมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะได้โปรตีน สองจุดหก กรัมเลยนะคะ เยอะดีนะ โอ้เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าได้โปรตีน สองจุดหก กรัมเลยนะคะ ผลไม้อย่างที่สองนะคะ ที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ มีโปรตีน สอง กรัมนั่นก็คืออะโวคาโดนะคะ อันนี้เก๋จะเทียบผลไม้ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ คือหนึ่งร้อยกรัมนะ ปริมาณ ผลไม้หนึ่งร้อยกรัมจะให้โปรตีนสองกรัมนะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะมีเท่ากันนะคะ ก็คือแอปริคอตนะคะกับแบล็คเบอรี่นะคะสองประเภทนี้นะคะ ผลไม้สองประเภทนี้จะให้โปรตีนนะคะ หนึ่งจุดสี่ กรัมเลยนะคะ ต่อปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็อย่างที่ห้านะคะ ผลไม้อย่างที่ห้านะ นั่นก็คือกีวีนะคะ กีวีนั่นเองนะคะ เก๋ก็มีซื้อติดตู้เย็นไว้นะ แต่กีวีเนี่ยในปริมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะได้โปรตีนประมาณแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นเองนะคะ